สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครัวแม่หงอีกเช่นเคยนะคะค่ะวันนี้แม่หงจะพาทำกล้วยเชื่อมแดงหรือกล้วยเชื่อมนะคะสำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรไม่ใส่สี ไม่แช่น้ำปูนใสนะคะ สีที่ได้ก็จะเป็นสีธรรมชาติจากการเชื่อมของเราค่ะ และในคลิปนี้แม่หงก็จะมาบอกเคล็ดลับการเลือกกล้วยด้วยนะคะ จะมาบอกวิธีการเลือกกล้วยแบบไหนมาทำกล้วยเชื่อม แล้วเวลาเราเชื่อมกล้วยเชื่อมของเราจะเหนียวหนึบอร่อยค่ะ โดยที่ไม่ต้องแช่น้ำปูนใสเลยนะคะ เชื่อมออกมาแล้วไม่เละเหนียวหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับกล้วยที่จะนำมาเชื่อมนะคะแม่หงก็จะเลือกกล้วยที่สุกห่ามที่มีสีเหลืองปนเขียวนะคะ แบบนี้ค่ะจะไม่เลือกกล้วยที่สุกเละสุกเกินไปนะคะ เพื่อเวลาเราเชื่อมแล้วกล้วยของเราจะเหนียวหนึบอร่อยค่ะ กล้วยก็จะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าลูกเล็กประมาณนี้นะคะแม่หงก็ใช้ประมาณ 36 ลูกค่ะ เพราะว่าค่อนข้างลูกเล็กนะคะ และก็มีน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลตะโหนด 300 กรัม น้ำตาลทราย 300 กรัมค่ะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะแม่หงก็จะใช้สำหรับแช่แล้วก็สำหรับใส่ในน้ำเชื่อมด้วยค่ะ แล้วก็มีมะนาว1ซีก ใบเตยประมาณ 3-4 ใบนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปอกกล้วยกันค่ะ เราจะนำน้ำใส่ชามนะคะ ตักเกลือลงไป แม่หงจะใส่เกลือประมาณ 1 ช้อนครึ่งนะคะ ละลายเกลือในน้ำค่ะ เพื่อเวลาเราปอกกล้วยแล้วเราจะนำกล้วยลงไปแช่นะคะ เพื่อไม่ให้กล้วยของเราฝาด และก็เวลาเราเชื่อมกล้วยของเราจะไม่ดำนะคะ เราก็จะทำการปอกกล้วยเลยค่ะ เราก็ใช้มีดปอกตัดออกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดครึ่งเลยค่ะ เพราะว่ากล้วยของแม่หงนี้ค่อนข้างจะลูกเล็ก ข้อดีของการเลือกกล้วยลูกเล็กมาทำกล้วยเชื่อมนะคะ กล้วยแบบนี้หนึ่งจะไม่มีรสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะไม่ฝาดนะคะ และลูกเล็กพอดี เวลาเราเชื่อมออกมาจะเหนียวหนึบดีมากเลยค่ะ เราก็จะปอกกล้วยจนกว่าจะหมดนะคะ แล้วก็แช่ในน้ำเกลือแบบนี้ประมาณ 10 นาทีนะคะ นำน้ำประมาณ 1,500 มิลลิลิตรใส่ในหม้อนะคะ แล้วต้มให้เดือด พอน้ำเดือดเราก็นำกล้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ ตักใส่ลงต้มเลยค่ะ จากนั้นรอให้น้ำเดือดอีกรอบค่ะ เราจะเพิ่มความหอมด้วยการใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ แล้วเราก็เติมเกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนชาก่อนนะคะ แล้วค่อยชิมดูค่ะ เสร็จแล้วเราก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายนี้ 300 กรัมก่อนนะคะ น้ำตาลโตนดแม่หงจะใส่ 200 กรัมก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหวานเกินไปค่ะ เราค่อยชิมดูรสชาตินะคะ เราจะไม่ใส่หมดค่ะ รวมทั้งน้ำตาลทรายน้ำตาลโตนดก็500 กรัมพอดีนะคะ เราก็เปิดไฟกลางให้น้ำเดือดสักพักนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ เราจะคอยหมั่นเปิดคนเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อไม่ให้ติดหม้อนะคะ หากมีฟองเราก็คอยตักออกทิ้งนะคะ เราก็มาเปิดดู กล้วยของเราก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เราก็ตักใบเตยออกทิ้งเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมะนาว1ซีกบีบลงไปเลยนะคะ การใส่น้ำมะนาวก็เพื่อไม่ให้น้ำเชื่อมของเราตกผลึกนะคะ ค่ะ เราก็จะหรี่ไฟลงนะคะ เราจะเชื่อมด้วยไฟอ่อนไปจนกว่ากล้วยของเราจะออกเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะแม่หงจะเชื่อมให้ได้สีแค่นี้พอค่ะ ถ้าใครต้องการให้เข้มมากกว่านี้ก็ใช้เวลานานนะคะ ช่วงที่น้ำเชื่อมข้นนะคะ แนะนำให้คนบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวไหม้ก้นหม้อนะคะ ถ้าหากต้องการให้สีแดงมากกว่านี้นะคะแม่หงแนะนำให้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ สีจะสวยมากกว่านี้ค่ะ สรุปแม่หงก็ใช้เวลาเชื่อมทั้งหมด 2 ชั่วโมงเลยนะคะ ต่อไปแม่หงก็จะไปทำน้ำกะทิราดกล้วยเชื่อมนะคะแม่หงก็จะใช้กะทิกล่องประมาณ 250 กรัมค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ และแม่หงก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะไปตั้งไฟนะคะ เราก็จะคนแป้งคนเกลือให้ละลายเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปตั้งไฟนะคะ พอตั้งไฟแล้วก็คอยคนนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดผุดๆขึ้นมาสักพักนะคะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะแม่หงจะไม่ต้มน้ำกะทิจนเดือดแตกมันนะคะ เราจะต้มให้พอแป้งสุกแล้วก็เกลือละลายก็พอค่ะ แค่นี้เราก็จะปิดแก๊สได้แล้วค่ะ สำหรับเมนูขนมหวานกล้วยเชื่อมของแม่หงก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เราก็จะมาตักใส่ถ้วยราดด้วยน้ำกะทิเค็มๆมันๆนะคะ เวลากินเข้ากันมากเลยค่ะ มีความหวานมันเค็ม กล้วยเหนียวหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ หากบ้านไหนที่มีกล้วยเยอะนะคะ กินไม่ทันค่ะแม่หงแนะนำเมนูนี้ค่ะ ลองทำกินนะคะ เมนูใหม่ๆ ลองทำเลยค่ะ จะทำกินทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะคะ ต่อยอดเพื่อหารายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แม่หงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ หากชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องครัวแม่หงค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ